สั่งจิตเรียกคู่ก็คือ เรียกคู่เราโดยการกำหนดจิตโปรแกรมจิตของเราโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยอะไรนะครับง่ายเป็นปอกกล้วยวันนี้ปล่อยไปแล้วผมจะเอาเคล็ดลับบางส่วนที่อยู่ในคลาสนี้มาแบ่งปันพวกเราตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยทีเดียวนะที่พวกคุณควรต้องฝึกไว้ ก่อนที่จะเดทด้วยซ้ำไปการเดทเนี่ยมาที่หลังสิ่งสำคัญคือ mindset mindset เป็นสิ่งที่ผมปลูกฝังกับหลายๆคนนะครับลูกศิษย์ผมทุกคนจะต้องมี mindset ที่ สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการสมองจะเชื่อที่คุณสั่ง สมองไม่รู้หรอกว่าเหตุผลคืออะไรสมองฟังจากคุณเป็นหลักเพราะนั้นคุณโปรแกรมมันได้คุณโปรแกรมสมองได้นี่คือหลักการของ Neuro Linguistic Program โอเคปะเมื่อคุณฝึกอย่างสม่ำเสมอ สมองเรามีคลื่นความถี่ครับ พวกผลการศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดนะครับ สมองมีความถี่และมันจะสั่นพ้องกับสิ่งที่คล้ายกัน กฎข้อแรกครับ Like attract like นะครับสิ่งคล้ายกันดึงดูดกันผมเชื่อว่าทุกๆคนอยากเจอคนที่ดี คนที่ดีในความคิดคุณคืออะไร ง่ายๆง่ายๆก่อนนะ ผมจะย่อแล้วกันคนที่ดีในความคิดของคนหลายๆคนที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก คือไม่ใช่คนคิดลบ คนคิดดีก่อนนะ คนดีๆอ่ะง่ายๆไม่ใช่คนคิดลบเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ตัวคุณเป็นคนคิดลบ กฎแรงดึงดูดจะไม่ทำให้คุณได้ดึงดูดคน ที่เป็นคนคิดบวกหรือคนดีๆที่คุณต้องการวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วนะครับจากหลาย university จากหลายมหาลัยนะ รวมถึงกูรูเจ๋งๆระดับโลกก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ดังนั้นครับถ้าวันนี้ผมให้คุณเช็คตัวเองก่อน คุณอยู่กับเพื่อนคุณน่ะ ที่เขาชอบนินทาคนหรือเปล่า คุณไม่ต้องตอบผมตรงนี้ก็ได้นะผม ไม่ได้อยากให้คุณเขียน ไม่อยากให้เอาคุณเพื่อนคุณมาเห็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณอยากจะพิมพ์ตอบผมไม่เป็นไร คุณอยู่คนที่เขานินทาผู้อื่น มองคนอื่นเป็นลบอยู่เสมอหรือเปล่า คุณอยู่กับคนที่เขาชอบโฟกัสแต่เรื่องคนอื่นมากกว่าตัวเขาเองหรือเปล่า คุณอยู่กับคน ที่ ไม่เคยผิด อะไรเลยหรือเปล่าถ้าคุณอยู่กับคนจำพวกนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะฮะถ้าคุณอยากจะเจออะไรที่มันดีขึ้นถ้าวันนี้ คุณยังไม่เจอคนที่ใช่หรือคนดีๆในฝันของคุณ วิธีง่ายๆนะ คุณถอยออกมา จากจุดที่คุณยืนอยู่ เพื่อที่คุณจะได้มองเห็นภาพกว้างขึ้น เรื่องนี้ชีวิตผมก็ทดสอบเองกับตัว นะครับผมเป็นคนที่ไม่ได้ศึกษากฎแรงดึงดูดตั้งแต่ต้น แต่เมื่อผมเห็นกฎแรงดึงดูดเนี่ยเมื่อได้รับรู้ว่า มันคืออะไรปุ๊บเนี่ยผมก็ได้อ๋อเลยว่าเฮ้ย แม่งคือสิ่งที่กูใช้เป็นประจำอ่ะ เฮ้ยผมสัมผัสมันเป็นประจำโดยที่ผมไม่รู้ตัว ว่ามันคือทฤษฎี มีใครในที่นี่ไหมครับที่คุณเคย นึกถึงใครบางคนที่คุณไม่ได้ติดต่อเป็นเวลานานอ่ะแล้วอยู่ๆอ่ะ เขาก็ไลน์มาหรือโทรมาหาคุณ หรือทักคุณมาในรูปแบบอะไรก็ได้คุณแปลกใจมันเป็นเพราะอะไรและบางอย่าง ที่บ่งบอกว่าเป็นเกี่ยวกับเซนส์หรือว่า ภาพที่เราเห็นเดจาวูอะ เดจาวูคืออะไร เดจาวูคือการเห็นภาพอนาคต คุณเคยไหมครับที่ไปบางที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อนในชีวิตเลยนะ แต่คุณคุ้น กับตรงจุดนั้นตรงโต๊ะนั้น และคุ้นกับประโยคที่คุณ พูด กับใครในสถานที่นั้นบางประโยค มีไหมครับในที่นี้มีใครไหมครับสิ่งที่ผมพูด มันจริงหรือเปล่าผมเชื่อว่าแทบทุกคนในที่นี้เคยเจอเดจาวู มันเหมือนเรา control ไม่ได้บางคนบอกมันคือการมองเห็นอนาคต เฮ้ย เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ฟัง ว่า จริงๆนะหลายคนนะบอกมันคือการเห็นอนาคตแต่คุณเชื่อไหมว่า ถ้าการเห็นอนาคตนั้น มันเป็นการ visualization ก็คือการที่บางคนบอกว่าเดจาวูเกิดจากเวลาที่เราหลับ เวลาที่เราไม่มีสติ ถูกป่ะเราเห็นภาพ แล้วเราก็เก็บมันไว้ซึ่งส่วนลึก ของสมองเรา พอจังหวะที่คุณถึงเวลานั้นจริงๆขึ้นมาภาพดังกล่าวก็ถูกฉายมาอีกรอบหนึ่ง ผมให้เคล็ดลับของคลาสนี้ให้พวกคุณ ฟรีๆเลยนะ นั่นก็คือ มันแปลบางอย่างว่า ถ้าคุณเห็นภาพในหัวอย่างไร โอกาสมีสูง ที่คุณจะได้เจอสิ่งนั้น ไม่ช้าก็เร็วแต่ทีเนี้ย คุณอาจจะงงเฮ้ย โค้ชแล้วฉันจะกำหนดภาพในหัวยังไงอะ ฉันจะกำหนดมันยังไงและลองคิดดูถ้าคุณมีพลังที่สามารถกำหนดภาพในหัวคุณได้อะ มันจะเจ๋งแค่ไหนเมื่อมันจะกลายเป็นของจริงในไม่ช้าผมจะสอนให้คุณรู้จัก virtualization คือการจินตนาการ สร้างภาพในหัว แบบชัดๆแบบชัดที่สุด แบบชัดจนสมองคุณหลับไปฝันถึงเรื่องนั้นถ้าคุณฝันเรื่องนั้นและถ้าเดจาวู มันเป็นจริง ซึ่งมันก็เป็นกับทุกคนแล้วที่บอกกันเมื่อกี้เคยทั้งนั้นกันทั้งนั้น คุณจะได้เจอคนในฝันคุณได้มากขนาดไหน คุณลองคิดดูนี่คือคีย์หลักของคลาสนี้ผมถึงตั้งชื่อว่าสั่งจิตเรียกคู่